สวัสดีครับผมไอจาก AiiT คลิปในวันนี้เรามีกับลำโพงไร้สายขนาดพกพา ที่จะทำให้การเดินทางของเราสนุกและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เพราะเขามาพร้อมกับคลิปหนีบในตัว เราจะนำไปแขวนกระเป๋าเดินทางของเราก็ได้ หรือแขวนกับเหล็กตรงเต็นท์ของเราก็ได้ หรือแขวนกับต้นไม้ก็ได้เช่นกันครับ เจ้านี่คือ Wiwu Clip Fun H สาม ลำโพงตัวเล็กขนาดกระทัดรัดที่จะทำให้การเดินทางของเราสนุกมากยิ่งขึ้น ไปรับชมรีวิวกัน Wiwu Clip Fun H สาม ลำโพงไร้สายดีไซน์ขนาดกระทัดรัดที่รองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสาม มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัม กับกำลังขับของลำโพง ห้า วัตต์ ผ่านไดอะแฟรมคู่ ให้เสียงที่ดัง แน่น แยกเนื้อดนตรีได้ชัดเจน โดยแบตเตอรี่การใช้งาน Wiwu Clip Fun H สาม ตัวนี้นะครับ เขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ หากเราเปิดเสียงความดังอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสามารถฟังเพลงได้ยาวนานต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ หก ชั่วโมงเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเสียงเพลงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกินนี้ เราสามารถใช้งาน Wiwu Clip Fun H สาม ตัวนี้ ฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุดถึง แปด ชั่วโมงเลยครับ เพียงพอต่อการเดินทางใช้งานฟังเพลงในยามค่ำคืนตลอดทริปของเราใน หนึ่ง วันได้อย่างสบายๆ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อของ Wiwu Clip Fun H สาม เขามีซิลิโคนคอยปิดป้องกันเรื่องของฝุ่นและน้ำที่จะสาดกระเซ็นเข้ามาที่พอร์ตการเชื่อมต่อของตัวเครื่อง ซึ่งพอเราเปิดออกมาเราจะพบกับพอร์ต ยู เอส บี Type C รองรับกำลังไฟในการชาร์จอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบ วัตต์ และพอร์ต Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับใครที่ต้องการต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ในการฟังเพลงผ่านสายก็สามารถทำได้เช่นกัน ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นช่อง Micro เอส ดี และสำหรับการสั่งงานการใช้งาน Wiwu Clip Fun H สาม ตัวนี้เขามีปุ่มในการใช้งานอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ปุ่มด้านหน้าครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม power กดค้างเพื่อใช้ในการเปิดปิดตัวเครื่อง กด หนึ่ง ครั้งเล่นเพลง หยุดเพลง ส่วนอีก สอง ปุ่มจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงครับ สอง ปุ่มนี้คำสั่งกดค้างจะเป็นคำสั่งเปลี่ยนเพลงถัดไป หรือย้อนกลับมาฟังเพลงเก่าก็ได้ ส่วนการกด หนึ่ง ครั้งจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงทั่วไปครับ โอเคครับ เรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือความทนทานที่เราจะได้จาก Wiwu Clip Fun H สาม ตัวนี้ครับ เข้ามาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ IPx5 นั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราเจอน้ำสาดกระเซ็นเข้ามา หรือโดนน้ำที่ไม่ได้มีแรงดันสูงเนี่ย Wiwu Clip Fun H สาม ตัวนี้ก็จะรอดกับเราได้เช่นกัน สำหรับคลิปรีวิว Wiwu Clip Fun H สาม ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรอยากแลกเปลี่ยนคอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ ผมจะรีบไปตอบทันที สำหรับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ราคาไม่ถึง เจ็ดร้อย บาท ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท Shopee ผมกดอยู่ที่ประมาณไม่ถึง ห้าร้อย บาท คุ้มค่ามากๆครับ ในการเดินทางเสียงดีด้วย บอกเลยว่าดีจริงๆ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ